เลิศแรงมาก สวัสดีค่ะเพ้ปลาปาาดาเป๊ค่ะ CEO บ,บริษัทเลยค่ะทำไมอ่ะสวัสดีคุณเติงตาก้วยค่ะเปิดเพลงอปแอปนะคะ ตตา,นะยายคำออออออลนา,นว,า,าลวฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ พี่เพจไม่ขายของแล้วหรอขายค่ะแต่ว่าน่าจะเริ่มต้นน่าจะเริ่มต้นขายเ,ออเดือนหน้าค่ะไม่ใช่เดือนหน้าสิอีกสักอ,อ,อาทิตย์หนึ่งนะคะขอไปพักผ่อนก่อนนะกูเบื่อแต่งตัวแอปเด็กขึ้นทุกวันสิงหลอเติบกูก็แต่งตัวอย่างนี้ททุ้งวันนะเปล่าเนี่ยแบบทั้งตัวรวมไปถึงเคสโทรศัพท์ สวัสดีค่ะองปันด้วยด,ดีดีเวอร์นะ,คะ่คนะองปนันขาอีกแก่อายุจะห้าสิบแล้วอายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะคุณเตอร์นะคะอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขค่ะคุณเตอรขาเตอรคุณคันชิดไม่คุยกับกูเลยอะ่ะไม่รู้เขาโกรธอะไรกูหรือเปล่าตตอคุณคันชิดไม่คุยกับกูเลยอะ่ะ เขาโกรธเขางอนอะไรกูหรือเปล่าน้องปานกลับบ้านหรือ,อยังคะสวัสดีคุณสัตวรวัตได้ค่ะเต่คุณคาชิีไม่คุยอะไรกับกูเลยอะ่ะงงมากขอเหตุผลค่ะขอเหุผลค่ะ ใส่แล้วแน่แท็กสัตววเพื่ออย่ามั่นต่อแหละกูเห็นหมดนะเพิ่งถึงบ้านพี่ปันอาบน้ำสวยๆนะคะแชทไปเปล่าล่ะไม่ไม่แชทโเรยจากแต่ก่อนแชทตลอดเนี่ยกูจะเปิดให้ดูเลยจากแต่ก่อนแชทตลอดเปิดบริษัทเพิ่มหรอคะไม่เปิดแล้วคะ่ะ เขาเรียกอะไรนะปิดบริษัทลูกคุณหนูไปเลยค่ะถอนชื่อออกจากการรมการแล้วก็เ,เป็นบัญชีส่วนบุคคลแล้วค่ะต่อไปทีอยากอุ่นหนูอะไรกับพี่เพชรอุ่นหนนได้เลยส่งของเองไปไปสนีเองเหมือนเดิมเหมือนตอนอยู่คุยดําทุกอย่างค่ะน้ำพริกนะคะน้ำพริกกากหมูคอลลาเจนทุกอย่างที่ขายนะคะอุ่นหนกับพระความรักความตอแหลาพาอะไรกันนะคะแล้วก็รักการดูเพจตอแหลไปวันๆก็อยากจะอุ่นอะไรก็อุ่นหนได้เลยค่ะนะคะ เดี๋ยวจะลงของสักสามหมื่นนะคะแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะออขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะเพราะว่าคนดูไม่ชอบพิฉันแบบนั่งเป็นทางการแล้วก็อันนี้ CF เอฟคนดูอ่ะแฟนคลับดิฉันไม่ชอบแบบนั้นะคะคือชอบพีฉันแรกพูดอะไรก็ได้เป็นตัวของตัวเองตอนแหลดอกทองออกไปล้านไปยั่วขวยแล้วก็เมาก็มานั่งขายของอะไรเงี้ย สงสัยเสร็จอ e ีบูมไปแล้วเธออะไม่จริงค่ะบูมคุยกับฉันตลอดเธอไม่ซื้อเธอไม่ตืออะเธอต้องแรงสิเธอต้องตือนะเธอต้องตือตือ่อ่นอันที่คองโลกแล้วผู้ชายจะต้องเป็นสยบที่เราถ้าอ,อย่าลืมว่าเธอก็มีเงินมีอำนาจนะเตอ น้องบอสสวัสดีค่ะสวัสดีครับวันนี้หน้าสวยขอบคุณค่ะจีบคนไม่เป็นเอออันนี้คือจุดจุดเลิศของหล่อนหล่อนจะพุ่งแบบเอาอย่างเดียวมันไม่ได้นะเต๊ะเราต้องแรงเธอต้องแรงนะ ถ้ามึงไม่แรงคนที่ปาดก,ก็จะแรงกว่าเราเพาะะั้นเราต้องแรงเราอย่าให้ใครมาปาดได้นี่เพิ่งไปเด็กกับแฟนมาในรอบคึ่งปีว่ะน่าเบือ่อกูว่ากูจะเอาอะไรมาเมื่อกี้นี้ที่ฉีดหน้าอเอาใส่กระเป๋าไปแล้วอะพี่เพชรพูดถึงวอลเลย์บอลสาวไทยไหน่อยค่ะไม่ได้ดูเลยอ่ะ มันขึ้นตัวอักษรอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะอ๋อมันเป็นฟิลเตอร์ค่ะตัวอักษรหน้าจอใช่ไหมมันขึ้นว่าเพชรรักแฟนคลับพี่เพชรสวยเหมือนภาพวาดอ๋อแหละเกินไปปะ่ะน้องจอมิกรเดี๋ยวขอใส่ไฟออร่าก่อนนะคะ น้องการสวยปะดูดิสีชมพูหวานแบบเพราะว่าช่วงนี้กำลังมีความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอ,อะไรก็เปสีชมพูไปหมดยอะไรเงี้ยพี่เพชรขอกําลังใจหน่อยสมัครงานไม่ผ่านเป็นกําลังใจให้ค่ะต้องแรงเหมือนพี่เพชรปะคะเรียกแกร์ให้ยา,ามฉ่ำใช่แล้วก็ผักยา,ามขึ้นรถไปเลยค่ะ วันนี้ไปกินข้าวกับผู้ชายมาจลทคำสุขม,มากเลยอ่ะขออวดหน่อยได้ปะทุกคนทุกคนดูดินาลักนี่น้องปานขอบคุณนะคะน้องปานเลิศมากซื้อโทรศัพท์ให้ซื้อเคสให้นะคะ น่ารักสุดๆน,น้องชายน้องชายน่ารักมากเมื่อกี้ทำไมนะ้าเปิดเพลง <c oughs> ไม่มีไฟออร่าก็สวยพุ่งมากชือ่อหง สวยครับคุณข่าวสวยจริงนะน้องชายเท่ากับเพชรรักเขาก็รักแบบน้องชายไงคะเป,เ,เปิดแอร์ไหมคะแม่เปิดค่ะลูกอากาศร้อนขนาดนี้ จริงครับผมเคยโกหกไหมไม่เคยคะ่ะคุณซิเกม ถ้าไม่คืนนี้ออกไม่ได้ซักค่ะจะไปเที่ยวทะเลคืนนี้จะบินสามทุ่มค่ะน้องอีกแล้วเมื่อไหร่จะมีผัวจริงๆสักทีโจไม่มีใครเอาอะ่ะโจไม่มีใครเอาอะ่ะอยากอมน้องชายช้ำอีบา้าไม่มีหรอกไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยคิดแทนกูดีดีทำไมเติ๊กชอบคิดแทนเพจอะค่ะ ่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลยกระเป๋าเดินทางไปเรียบร้อยแล้วค่ะ้องปานกระเป๋าเดินทางไปกับรถตู้ตั้งแต่เที่ยงแล้วค่ะสามทุ่มเราก็สวยๆไปบนขึ้นเครื่องได้เลยค่ะรถตู้นําหน้าไปก่อนแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปรับพี่เพชรที่สนามบินตอนสี่ทุ่มค่ะรถตู้นําหน้าจากจังหวัดขอนแก่นไปที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวประมาณสี่ทุ่มครึ่งรถตู้ก็จะไปรอรับที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ขอแอปพอร์ลุกอ๋อได้แอปพอร์ตลุกใช่ปะกรุงเทพฯปัจจใหม่เริ่มต้นที่หกรยหบาทกรุงเทพฯัใหญ่เริ่ตที่662บาทขาดใหญ่ขว่รารุงทรกเทพฯเริ่มต้นที่6บาทกรุงเทพปูเขตเริ่มต้นที่หกรบาท ไปเที่ยวท่าไรกี่วันคะดาราเอ่อเจ็ดวันคะ่ะประมาณห้าถึงเจ็ดวันทุกคนอยากให้เพชรอัปเดตไหมหรือว่าไม่ต้องอัปเดตอะไรเลยหรือว่าพี่เพชรอัปเดตทุกวันเลยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนทุกคนต้องการอะไรคะระม่มเต้น ไลท์บบทุกชั่วโมงได้ไหมฮะแบบซูเปอร์สตาร์เลิศเอาดีๆเดี๋ยวหกโมงจะไปตลาดต้นตามนะคะไปฟินิชลุกก่อนที่เออลุกแอร์พอร์ตอะไรเงี้ยอืม คนอย่างฉันมันก็ดีแต่แยดเธอผมทรง,ง,ง,งนี้มันเลิศจริงเนาะมันดูแบว,ว่ะ สิ่งที่เธอต้องการคือหัวใจเอาไม่มีใครคุยเลยฉันเลยถ้าไม่มีดิฉันจะไปติ๊กตอกแล้วนะนนวถ้าไม่มีคนคุยจะไปติ๊กตอกแล้วนะ แม่รีวิวการร่วมง,งานกับคุณแพทนับประพาหน่อยโห oh, แพทน่ารักมากจบคุณได้คำเดียวแพทน่ารักมาก ต้องมีขี่ม้านะครับไปทะเลจริงหรอคะ,ะถาาคอ,อาาน,ถนอะไรครับมีหนวดนิดหน่อยคะ่ะ เออเดี๋ยวเราเรื่องแพทก่อนน้องปานจะเล่าเรื่องแพทนภพพาให้ฟังก่อนนะเราก็แต่งหน้าหนามากและแพทธับพาไม่ได้แต่งหน้าเลยแต่ปรากฏว่าแพทสวยจึงมากแพทใส่แค่คอนแทคเลนแล้วก็ปัดขนตาแต่เขาคือสวยกว่าเราเวอร์แล้วตัวจริงแพทคือแบบแพทพูดอย่างเงี้ยเออหนูแพทหนูเห็นพี่แพทในโซเชียลคือที่เขาตัดมาแรงมากอะไรอย่างเงี้ยได้มีมแล้วนะมีมอะไรอะ่ะ อ๋อถอดอะไรหนวดออมันก็ต้องมีบ้างปะต้รงมีบ้างปะ จะไล24ชั่วโมงนะคะทุกวันนะคะตั้งแต่เป็นต้นไปเพราะว่าเราต้องออกมาดูแลชีวิตตัวเองนะคะแบบลูกหนูนะคะแล้วก็ที่สําคัญก็าฝากสนับสนุนกันด้วยกันเอาอะไรมาขายก็เดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีแล้วกันนะคะแต่ตอนนี้ขอตอแหล ไปเรื่อยๆหาผู้ชายกินไปวันๆแล้วก็ทําตัวน่ารักๆกับแฟนคลับแล้วก็เพื่อเรียกให้คนมาติดตามเ,เพจเลยค่ากันเยอะๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เพจลูกคุณหนูร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ที่รู้ๆกันเนาะเพชชีก็ยกให้กับแม่อามมี่ไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ฝากเพจเลยค่าด้วยนะคะมาตอนแหลกันมาอัปเดตกันมาสนับสนุนกันนะคะกดติดตามกันได้เลยนะคะที่เพจเลยค่านะทุกคนโอเคไหมโอเคนะน้องรัชชนน์สวัสดีค่ะ ไว่ทำอะไรอีกนะเมื่อกี้ตัดขนจมูกเลิกลืมไปเลย ทุกคนได้ยินเสียงปะเลิดเล็ดตัดไปตัดมาตัดเนื้อตัวเองเลือดออกค่ะ ขึ้นไปที่มาโดน,นซิลิโคนเนะาะทลักออกมาจบสวยลนะขอไปติ๊กตอกบ้างได้ไหมฮะสลับสับเปลี่ยนกันไปทั้งสองช่องทางเนาะนะคะทุกคนช่องทางละยี่สนาทีอย่างเงี้ยขอไปติ๊กตอกแป๊บนึงนะคะรักทุกคนนะคะ